สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาพูดกันถึงธุรกิจแบบ Print on Demand หรือว่า POD กันนะครับเราจะมาดูกันว่าธุรกิจแบบ POD ในปี 2024 เนี่ยยังน่าทำอยู่ไหมยังคุ้มค่ากับการลงทุนลงเวลาลงแรงของเราอยู่ไหมนะครับโดยในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียของธุรกิจแบบ Print on Demand ในปัจจุบันกันนะครับและเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแนวโน้มในการเติบโตของธุรกิจแบบ Print on Demand เนี่ยมีแนวโน้มยังไงบ้างในปี 2024 และปีถัดไปในอนาคตนะครับในตอนท้ายของวิดีโอเนี่ยผมจะมีคำแนะนำพิเศษสำหรับมือใหม่ให้นะครับว่าถ้าเราเป็นมือใหม่และอยากจะเข้ามาธุรกิจแบบ Print on Demand จริงๆเนี่ยมีอะไรที่คุณควรจะให้ความสำคัญและโฟกัสกับการทำธุรกิจในปี 2024 นี้บ้างนะครับดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับในตอนท้ายของวิดีโอเนี่ยผมจะมีโบนัสพิเศษมอบให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับซึ่งโบนัสนั้นคืออะไรก็ติดตามชมให้ถึงท้ายคลิปได้เลยครับผม ไปกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก๊อปวางอีกครั้งหนึ่งนะครับช่องของผมจะเป็นช่องที่พูดถึงวิธีการหาเงินออนไลน์แบบ passive income นะครับซึ่งเราจะใช้เครื่องมือ AI ในการช่วยเราทำงานให้มันง่ายขึ้นเร็วขึ้นแบบ 10 เท่านะครับถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับในช่องของผมเนี่ยยังมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสอนหาเงินออนไลน์ในรูปแบบต่างๆสอนสร้างสินค้า digital product ขายในแพลตฟอร์มชั้นนำต่างประเทศเนี่ยหลายคลิปเลยนะครับถ้าใครสนใจก็หลังจากดูคลิปนี้เสร็จก็สามารถไปดูคลิปอื่นๆต่อได้ในช่องนะครับฝากด้วยนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยครับผมวันนี้เราจะมาพูดกันถึงธุรกิจแบบ Print on Demand กันนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า POD นะครับ ธุรกิจแบบ Print on Demand เนี่ยอธิบายสั้นๆง่ายๆก็คือธุรกิจที่เราเป็นคนออกแบบลายสินค้านะครับซึ่งเราจะเรียกว่าดีไซน์นะครับสินค้าเกี่ยวกับธุรกิจ POD ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นเสื้อไปเลยนะครับเพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆแล้วก็เห็นภาพตามง่ายๆแต่จริงๆแล้วนะครับสินค้าแบบ POD เนี่ยมันสามารถทำได้หลากหลายสินค้าเลยนะครับให้คุณลองนึกภาพว่าสิ่งของอะไรที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคุณที่มันมีลายมีโลโก้มีข้อความสิ่งของเหล่านั้นนะครับก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในธุรกิจแบบ Print on Demand ทั้งหมดเลยนะครับจริงๆแล้วธุรกิจ Print on Demand ก็ตามความหมายตามชื่อของมันเลย Print ก็คือ Print นั่นแหละครับลงไป Print บนสินค้าเช่น Print ลายลงไปบนเสื้อ On Demand ก็ตามคำมันเลยครับก็คือตามความต้องการซื้อของลูกค้าตัวอย่างเช่นผมอัปโหลดลายเสื้อของผมขึ้นไปบน Etsy นะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสนใจอยากจะซื้อลูกค้าก็จะกดสั่งซื้อปุ๊บผมก็จะส่งคำสั่งซื้อของผมเนี่ยไปให้ระบบ Fulfillment ระบบจัดการหลังบ้านหรือว่าเป็นระบบ POD นั่นแหละยกตัวอย่างเช่นเป็น Printify เนาะเมื่อส่งคำสั่งซื้อไปปุ๊บ Printify นะครับก็จะทำการผลิตสินค้าหรือคือปริ้นลายเสื้อเนี่ยลงไปในเสื้อจริงๆนะครับแล้วก็จัดส่งเสื้อตัวนั้นไปให้ลูกค้าที่สั่งซื้อเมื่อลูกค้าได้รับเสร็จปุ๊บเงินก็จะเด้งเข้าสู่ในระบบหลังบ้านแพลตฟอร์มที่เราไปขายนะครับเช่นสมมติถ้าคุณขายใน Etsy เงินก็อยู่ใน Etsy นะครับคุณก็ค่อยถอนเงินจาก Etsy นะครับเข้ามาสู่กระเป๋าเงิน Digital Wallet ที่คุณถืออยู่นะครับทีนี้ถ้าคุณอยากจะใช้เงินเหล่านั้นนะครับคุณก็แค่โอนจากกระเป๋าเงินดิจิตอลมาสู่ธนาคารไทยของคุณแล้วคุณก็เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคุณได้นะครับซึ่งถ้าใครฟังผมอธิบายมาถึงตอนนี้แล้วยัง งงๆนะครับยังไม่เข้าใจว่าไอ้ธุรกิจ POD มันคืออะไรกันแน่มันเป็นแบบไหน ผมแนะนำว่าดูคลิปนี้จบแล้วให้ไปดูคลิปวิดีโอนี้ต่อนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ผมเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับธุรกิจแบบ digital download และ Print on Demand ไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับขั้นตอนการทำงานของมันเป็นแบบไหน มันแตกต่างกันยังไงนะครับจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจธุรกิจแบบ Print on Demand มากขึ้น เพราะว่าในคลิปนั้นนะผมอธิบายไว้แบบละเอียดมากๆนะครับทีนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งจะเริ่มต้นเข้าสู่วงการนี้อยากจะขายสินค้าแบบ POD เนี่ยแต่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าธุรกิจ POD ที่คนเขาพูดกันเนี่ยมันยังน่าสนใจอยู่ไหมในปี 2024 เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาวิเคราะห์กันนะครับว่าข้อดีข้อเสียของมันเนี่ยมีอะไรบ้าง และแนวโน้มในการเติบโตของธุรกิจ POD ในอนาคตเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับในอนาคต อันดับแรกเรามาพูดกันถึงข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีของธุรกิจ Print on Demand ข้อแรกนะครับ คือมันไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องมีสินค้าคงคลังคงเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เจอเหตุการณ์ dead stock หรือว่าสินค้าที่มันค้างสต็อกอยู่ที่บ้านของคุณแน่นอนครับผม ซึ่งสินค้าค้างสต็อกเนี่ยเป็นปัญหามากๆนะครับสำหรับคนที่ขายสินค้าออนไลน์จริงๆ เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยเงินจมนะครับหรือว่าทุนจมนั่นเอง ไม่มีเงินมาหมุนเวียนในธุรกิจของคุณนะครับ แต่ธุรกิจ Print on Demand เนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องสต็อกของเลยนะครับ เรามีออเดอร์แล้วนะครับเราถึงจะสั่งผลิตหรือว่าจ่ายค่าผลิตสินค้า เพราะฉะนั้นส่วนต่างของค่าผลิตและส่วนต่างที่ราคาที่เราขายเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นกำไรที่เราได้มาแน่ๆแล้วนะครับแตกต่างกันกับธุรกิจที่ต้องสต็อกสินค้าอันนั้นนะคุณต้องลงทุนซื้อสินค้ามาก่อน และค่อยเอาสินค้าของคุณเนี่ยไปขายนะครับพอขายได้ถึงจะได้เงินเข้ามาเป็นกำไรส่วนต่างครับซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าสินค้าคงคลังของเราเนี่ยเมื่อไหร่จะขายหมดเมื่อไหร่จะได้เงินหมุนเวียนเข้ามาในธุรกิจในบริษัทของเรานะครับแต่ธุรกิจ POD นะครับตัดปัญหาตรงนั้นได้เลยเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องสต็อกของนะครับข้อดีข้อที่2นะครับเนื่องจากเราไม่ต้องสต็อกของนะครับเราจึงสามารถเริ่มต้นธุรกิจแบบ POD ได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำมากๆหรือแทบจะเป็น0 บาทเลยนะครับเหตุผลก็เพราะเราไม่ต้องสต็อกของนั่นเองเราไม่ต้องลงทุนค่าสินค้าอะไรเลยไม่ต้องลงทุนค่าแพลตฟอร์มด้วยซ้ำเพราะแพลตฟอร์มที่ผมแนะนำให้ทุกคนใช้เนี่ยชื่อว่า Printify ซึ่ง Printify นะครับคุณสามารถใช้แบบฟรีๆได้เลยนะครับเขามี plan แบบคือเราไม่ต้องจ่ายค่ารายเดือนไม่ต้องจ่ายค่าพรีเมียมอะไรเลยเราก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจแบบ POD ได้เลยนะครับแต่แอบบอกไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ทำแบบจริงจังเนี่ยก็ยอมเสียค่าพรีเมียมให้เขาเลยครับคุณจะได้ส่วนต่างราคาต้นทุนสินค้าที่มันถูกลงนะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่ฝากไว้นะครับข้อดีข้อที่3นะครับคือคุณสามารถแก้ไขปรับปรุงหรือว่าอัปเดตดีไซน์งานของคุณเนี่ยได้แบบง่ายๆเลยนะครับเนื่องจากธุรกิจแบบ POD นะครับเป็นการอัปโหลดดีไซน์ของคุณเนี่ยขึ้นไปบนแพลตฟอร์มระบบออนไลน์นะครับสมมติถ้าคุณอยากจะแก้ไขดีไซน์ของคุณแบบอยากจะแก้ตัวหนังสือตัวนี้เป็นฟอนต์แบบอื่นหรือว่าแก้ element รูปภาพอันนี้เป็นรูปภาพอื่นหรือใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับคุณสามารถแก้ไขดีไซน์นะครับแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปบนแพลตฟอร์มเป็นอันใหม่ได้เลยนะครับเปรียบเทียบกันกับสมมติถ้าคุณสั่งผลิตเสื้อจริงๆในระบบออฟไลน์แบบเมื่อก่อนนะครับสมมติถ้าคุณต้องการจะเอาไฟล์แก้ไขงานเนี่ยคุณก็ต้องเอาไฟล์ส่งให้ผู้ผลิตนะครับแล้วก็ให้ผู้ผลิตเนี่ยลองปริ้นใหม่ลองแก้ไขลองอะไรและส่งแบบอย่างอะไรมาให้คุณอีกอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่มันยุบยับมากกว่านี้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นระบบออนไลน์ทั้งหมดและธุรกิจแบบ POD เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นผู้ควบคุมการออกแบบดีไซน์ทั้งหมดนะครับและเราสามารถแก้ไขปรับปรุงอะไรต่างๆใน ดีไซน์งานของเราเนี่ยได้ตลอดเวลาเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะครับข้อดีข้อที่4นะครับธุรกิจนี้มีความยืดหยุ่นในการทดลองตลาดได้เยอะมากๆเลยนะครับอธิบายคือคุณสามารถทดลองขายสินค้าได้หลากหลายรูปแบบในหลายๆดีไซน์ในหลายๆ niche หลายๆความสนใจเพราะสินค้าแบบ POD นะครับทุกสินค้านะครับคุณสามารถขายได้หมดเลยมันมีตลาดของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นหมวกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับของเหล่านี้นะครับสามารถทดลองตลาดสามารถทดลองขายได้หมดเลยนะครับเนื่องจากมันมีหลากหลายสินค้ามันเลยไม่จำเจครับคุณสามารถเอาดีไซน์งานของคุณเนี่ยที่คุณออกแบบมาสำหรับดีไซน์บนเสื้อเนี่ยครับลายเดียวกันนี้นะครับมันสามารถเอาไปขึ้นบนหมวกก็ได้เป็นกระเป๋าเป็นผ้าม่านเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถปริ้นได้นะครับคุณสามารถเอาดีไซน์เดิมของคุณเนี่ยลองไปทดสอบตลาดสินค้าอื่นๆได้หลากหลายสินค้าเลยนะครับแล้วแต่ว่าแพลตฟอร์มที่คุณใช้สำหรับเป็นผู้ผลิตสินค้า POD ให้คุณเนี่ยเขามีสินค้าอะไรให้คุณขายถ้าเขามี100สินค้าคุณก็ทดลองได้100สินค้าเลยยกตัวอย่างเช่นสินค้าใน Printify เนี่ยครับผมว่ามีราวๆ 30-40 รายการนะครับอันนี้แค่แบบรายการหลักๆนะครับยังไม่ได้แยกย่อยว่าเป็นสินค้าสำหรับผู้ชายแยกย่อยว่าเป็นสินค้าสำหรับผู้หญิงมีรายการสินค้าให้คุณทดลองขายเนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจแบบ POD เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการทดลองตลาดสูงมากนะครับคุณสามารถทดลองขายได้ในหลายๆสินค้าหลายๆตลาดเลยนะครับและพวกระบบ POD เนี่ยมันสามารถพ่วงกับระบบหลังบ้านหลายๆที่หลายๆแพลตฟอร์มได้เลยนะครับเช่นคุณอาจจะลองขายใน Etsy หรือว่าอยากจะไปลองขายใน TikTok หรือว่าอยากจะไปลองขายแบบเป็นเว็บไซต์แบบ Shopify อะไรพวกนี้นี่คือช่องทางการขายของคุณเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีที่ผมพอจะนึกได้ในตอนนี้นะครับทีนี้เราลองมาพูดกันถึงข้อเสียของธุรกิจแบบ POD กันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างข้อเสียหลักๆนะครับของธุรกิจ POD เนี่ยที่ผมนึกได้ตอนนี้เลยก็คือข้อแรกนะครับมันอาจจะมีกำไรส่วนต่าง margin เนี่ยต่ำหน่อยนะครับผมขอยกตัวอย่างแบบคร่าวๆนะครับเป็นกรณีสมมุตินะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นหมวกเนี่ยอาจจะมีราคาต้นทุนการผลิตอยู่ที่10ดอลลาร์นะครับแต่ราคาขายในตลาดทั่วไปเนี่ยอาจจะขายอยู่ที่15ดอลลาร์นะครับซึ่งส่วนต่างกำไรเนี่ยมันแค่5เหรียญเท่านั้น5 US ดอลลาร์เท่านั้นนะครับอาจจะหักค่าจัดส่งมาอีกประมาณสัก3 US ดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็จะมีต้นทุนอยู่ที่13 US ดอลลาร์แหละก็จะเหลือกำไรอยู่แค่2เหรียญยังไม่ได้หักค่าภาษีหรือว่าค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเวลาเราลงขายในแพลตฟอร์มต่างๆอีกนะครับก็อาจจะเหลือกำไรอยู่ที่ประมาณสักเหรียญนิดๆหรือว่า2เหรียญนิดๆนะครับถ้าเราลองคิดดูแล้วนะครับกำไรส่วนต่างเนี่ยในการขายสินค้าบางประเภทเนี่ยมันมีกำไรส่วนต่างที่ต่ำมากๆนะครับสมมุติถ้าเราเลือกสินค้าไม่ดีนะครับสินค้าที่มันมีราคาขายในตลาดเนี่ยไม่ได้สูงมากแต่ว่าราคาต้นทุนการผลิตเนี่ยค่อนข้างจะเกือบถึงราคาขายแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้กำไรในการขายสินค้านั้นเนี่ยน้อยนะครับจะทำให้เราเนี่ยไปถึง financial goal หรือว่าเป้าหมายทางการเงินของเราเนี่ยยากขึ้นนะครับช้าขึ้นนั่นเองแต่กลับกันนะครับถ้าคุณเลือกสินค้าที่มันดีๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเสื้อกันแล้วกันเสื้อเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆนะครับต้นทุนการผลิตจริงๆเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณสัก10เหรียญนะครับแต่เวลาคุณขายจริงๆนะครับคุณอาจจะขายได้อยู่ที่25เหรียญ30เหรียญเลยนะครับกำไรเนี่ยมันแทบจะ 50-50 เลยนะครับเพราะฉะนั้นเลือกสินค้าให้ดีนะครับข้อเสียข้อที่2นะครับเกี่ยวกับคุณภาพในการผลิตสินค้าและความล่าช้าในการจัดส่งสินค้านะครับเนื่องจากคุณภาพในการผลิตและระยะเวลาการจัดส่งเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการระบบ POD ทั้งหมดเลยนะครับสมมุติถ้าโรงงานผลิตสินค้าของเราเกิดปัญหานะครับหรือว่าเกิดการผลิตล่าช้าสินค้าหมดสต็อกหรือว่าจัดส่งสินค้าล่าช้าเนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะครับถ้าเราเลือกผู้ผลิตไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยเจอปัญหาปวดหัวตามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่สำหรับ Printify ที่ผมใช้มานะครับผมก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรพวกนั้นเลยอย่างถ้าใครอยากจะลองใช้ Printify เหมือนผมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ของผมได้นะครับผมจะใส่ไว้ในใต้ description ให้นะครับข้อเสียข้อที่3นะครับคือมีคู่แข่งเยอะนะครับมีการแข่งขันที่สูงมากๆใครก็สามารถเข้ามาทำในธุรกิจนี้ได้นะครับมันเป็นข้อเสียที่มาจากข้อดีด้วยนะครับข้อดีของ POD คือเราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยต้นทุนเพียง0 บาทเลยแทบจะไม่ต้องลงทุนเลยต้นทุนต่ำมากๆเมื่อมันเริ่มต้นได้ง่ายเนี่ยก็จะมีคนที่เข้ามาในธุรกิจนี้เยอะมาลองทำเยอะมาเป็นคู่แข่งของคุณเยอะนะครับมันก็เป็นดาบสองคมนะครับมันเป็นทั้งข้อดีและเป็นทั้งข้อเสียแต่เชื่อผมเถอะครับว่าต่อให้มันมีคู่แข่งเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาแบบตั้งใจที่จะทำจริงๆนะครับเวลาเขาเข้ามาทำในธุรกิจ POD จริงๆเนี่ยเขาจะเจอปัญหานู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆและจะรู้สึกท้อนะครับรู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดถ้าเขาไม่ได้มีความตั้งใจเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับตลาดก็จะคัดคนที่ไม่มีคุณภาพออกไปเองนะครับส่วนคนที่ตั้งใจจริงๆนะครับแล้วก็ลงมือทำจริงๆศึกษาจริงๆเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับโดยสุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถมีชีวิตรอดเอาตัวรอดในตลาดนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถทำเงินจากธุรกิจแบบ POD ได้นั่นเองโอเคครับผมเราก็ได้รู้กันถึงข้อดีและข้อเสียสำหรับธุรกิจแบบ POD ไปคร่าวๆกันแล้วนะครับต่อมานะครับจะมาดูแนวโน้มที่ผมมองเกี่ยวกับธุรกิจ POD ในอนาคตกันบ้างนะครับว่าในปี2024 นี้และในปีถัดๆไปนะครับจะมีแนวโน้มเป็นแบบไหนบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับผมขอบอกก่อนว่าธุรกิจแบบ POD นะครับมันมีมาได้สักผมว่าไม่เกิน 10 ปีนะครับแต่ 10 ปีที่ผ่านมานะครับมีอัตราการเติบโตมีเม็ดเงินในตลาด POD นะครับเยอะมากๆเลยนะครับเป็นระดับหลัก billion หรือว่าหลักล้านดอลลาร์เลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับตลาด POD ที่ผมมองว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือ Amazon นะครับซึ่ง Amazon เนี่ยถ้าเราลองไปดูหลังบ้านเขานะครับ traffic เนี่ยหรือว่าคนที่เข้าเว็บไซต์ของ Amazon เนี่ยมีประมาณ 2,600 ล้านคนนะครับต่อเดือนนะครับคือคน 2,600 ล้านคนเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะครับเพื่อเข้าไปซื้อของแต่ 2,600 ล้านคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปซื้อสินค้า POD ทั้งหมดนะครับคือจำนวนคนทั้งหมดที่มีโอกาสจะเป็นลูกค้าสำหรับตลาด POD ได้นะครับและแพลตฟอร์มอันดับ2นะครับก็คือแพลตฟอร์ม Etsy นะครับ Etsy นะครับก็มี traffic หรือว่ามีลูกค้าที่เข้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ย500 ล้านคนต่อเดือนเหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อตลาดเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับพวกระบบ fulfillment พวกระบบ POD ต่างๆเนี่ยก็จะมีการเกิดใหม่มากขึ้นและต้องมีการปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพคุณภาพสินค้าและลดต้นทุนการผลิตให้มันต่ำลงนะครับเพราะมันจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆสมมติถ้าเราไป เจอแพลตฟอร์มที่มันคุณภาพการผลิตดีและราคาถูกนะครับผมเชื่อว่าคนขายเกือบทั้งหมดนะครับก็จะแห่ไปอยู่ที่แพลตฟอร์มนั้นแพลตฟอร์มเดียวจะทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของแพลตฟอร์ม POD เจ้าอื่นๆเนี่ยหายไปนะครับเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วกลไกทางธุรกิจเนี่ยมันจะบีบให้แพลตฟอร์ม POD เหล่านั้นเนี่ยดิ้นรนหาวิธีการลดต้นทุนสินค้าเนี่ยให้มันแข่งกับคู่แข่งในตลาดอื่นๆได้นะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับก็จะเป็นผลดีกับผู้ขายอย่างเราๆนะครับเพราะเราจะได้ใช้บริการที่คุณภาพดีและมีราคาที่ถูกลงนะครับเมื่อราคาต้นทุนการผลิตสินค้ามันถูกลงนะครับก็จะทำให้เวลาเราขายสินค้าในราคาเดิมเนี่ยกำไรของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับและเมื่อคุณภาพการผลิตสินค้าเนี่ยมันดีขึ้นนะครับโอกาสที่ลูกค้าจะได้รับสินค้าแล้วไม่พอใจกับคุณภาพการผลิตของสินค้าเราเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับอัตราการ refund เงินก็จะน้อยลงเช่นกันทำให้เรามีกำไรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองอีกข้อหนึ่งนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเช่นปัจจุบันเนี่ย AI เนี่ยมีกันเยอะมากๆเลยนะครับเมื่อก่อนนะครับการที่เราอยากจะเข้ามาขายสินค้าดีไซน์หรือว่าออกแบบสินค้าออกแบบดีไซน์ธุรกิจเสื้อ POD หรือว่างาน POD ต่างๆเนี่ยมันยากมากๆนะครับถ้าคุณไม่ได้เป็นศิลปินไม่ได้ชอบการออกแบบเนี่ยเริ่มต้นยากมากนะครับในการออกแบบลายเสื้อสักตัวหนึ่งในการวาดดีไซน์กราฟิกอะไรสักอันหนึ่งเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้ด้วยเครื่องมือ AI นะครับเช่น ChatGPT เนี่ยคุณสามารถถามตอบมันได้นะครับให้มันช่วยหาไอเดียได้ว่าคุณควรจะทำเสื้อลายอะไรอะไรที่มันน่าสนใจอยู่ในปัจจุบันนี้ คุณสามารถถามเจ้า AI ตัวนี้ได้เลยนะครับหรือคุณอยากจะสร้างภาพขึ้นมาเลยเนี่ยคุณก็สามารถใช้ DALL-E หรือว่าเป็น Midjourney นะครับในการสร้างดีไซน์สร้างภาพของคุณออกมาสร้างกราฟิกของคุณออกมา จากการแค่คุณพิมพ์ prompt ข้อความลงไปให้เครื่องมือ AI เหล่านี้เนี่ยมัน generative ภาพเหล่านั้นเนี่ยมาออกแบบดีไซน์ของคุณเนี่ยแล้วก็อัปโหลดขายขึ้นไปได้เลยนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับสำหรับการใช้งาน AI Midjourney นะครับใครที่ไม่มีความรู้นะครับสามารถไปดูคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมได้สอนวิธีการ setup และวิธีการใช้งาน Midjourney AI เบื้องต้นไว้ให้แล้วนะครับแต่ใครที่ใช้เป็นอยู่แล้วนะครับแต่ดันประสบปัญหาที่ว่าสมมุติถ้าคุณอยากจะออกแบบลายเสื้อสักตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะออกแบบลายเสื้อแบบไหนดี ไม่รู้จะเริ่มต้นการพิมพ์ prompt อะไรยังไงใส่ keyword อะไรยังไงดีนะครับผมก็มี e-book Midjourney Secret Prompt Guide 1000 Prompt T-shirt Design นะครับโดย e-book นี้นะครับคุณสามารถ copy prompt ที่ผมให้ไปใน e-book เนี่ยแล้วเอาไปวางใน Midjourney ได้เลยนะครับซึ่ง prompt เหล่านี้นะครับที่ผมให้ไปใน e-book เล่มนี้สามารถไปปรับปรุงแก้ไขกันได้เลยนะครับตรงนี้แหละครับเป็นเครื่องมือที่จะทำให้คุณเนี่ยลดระยะเวลาในการคิดในการ prompt เองออกไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจ e-book ตัวนี้นะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ description เพื่อไปดูรายละเอียดกันได้นะครับอ่ะมาในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมจะมีคำแนะนำที่จะมอบให้สำหรับมือใหม่ หรือว่าคนที่สนใจอยากจะเริ่มต้นธุรกิจแบบ POD นะครับว่าคุณควรจะโฟกัสอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจแบบ Print on Demand จริง ๆ ในปีนี้ สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณโฟกัสเป็นอย่างแรกเลยคือการ research นะครับหรือว่าคือการสำรวจตลาดนั่นเอง คุณควรที่จะวิเคราะห์ตลาดก่อนนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรใด ๆ ในชีวิตจริง หรือในโลกดิจิตอลโลกออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับ คุณควรจะ research สำรวจตลาดก่อนนะครับว่าในตลาดนั้นๆเนี่ยมีสินค้าอะไรที่มันน่าขายบ้างนะครับ สมมติถ้าคุณได้สินค้ามาแล้วนะครับ คุณก็ควรจะเจาะลงไปให้ลึกอีกนะครับ ยกตัวอย่างครับ เช่น สมมติคุณเลือกได้แล้วว่าคุณอยากจะขาย T-shirt ในธุรกิจ POD นะครับในตลาด Etsy คุณก็ต้องไป เจาะลึกลงไปอีกนะครับว่าไอ้ T-shirt ตัวเนี้ยมันควรจะออกแบบลายดีไซน์เนี่ยให้มันอยู่ใน niche ไหน niche ที่คุณเลือกเนี่ยก็ควรเป็น niche ที่มี demand มีความต้องการซื้อในตอนนั้น เช่นสมมุติว่าช่วงนี้นะครับอาจจะอยู่ในช่วงที่ใกล้กับวันแม่แล้ว แล้วคุณเนี่ยอยากจะออกแบบเสื้อขายสักตัวหนึ่งเนี่ยถ้าคุณเข้ามาในตลาดตอนนี้นะครับคุณก็ควรที่จะโฟกัสใน niche ที่เกี่ยวกับวันแม่นะครับถ้าคุณขายเสื้อวันแม่ในช่วงที่มันกำลังใกล้จะถึงเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะขายได้มากกว่าเดิมมากกว่าปกตินะครับเพราะว่ามันมี demand มีความต้องการซื้อสินค้าประเภทนั้นใน niche นั้นอยู่นะครับกลับกันนะครับสมมติคุณมาขายเสื้อคริสต์มาสในช่วงวันแม่เนี่ยความต้องการซื้อมันแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้เขาจะซื้อเสื้อคริสต์มาสตอนนี้ทำไมนะครับนี่แหละครับก็คือ2ข้อหลักที่ผมอยากจะให้ทุกคนโฟกัสนะครับก็คือเลือกสินค้าให้ดีนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสขายได้มากขึ้นเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เลือกนี้ที่ได้รับความสนใจนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยขายง่ายขึ้นขายเร็วขึ้นเช่นกันครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าจะทำ niche อะไรดีนะครับไม่รู้ว่าจะทำเสื้อลายอะไรดีแบบ blank ๆเลยสมองเบลอๆว่างๆเลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับผมก็มีโบนัสพิเศษมาแจกให้นะครับ เป็น e-book T-shirt niche นะครับ เป็น e-book ที่รวบรวม niche การออกแบบดีไซน์ที่เหมาะสำหรับการทำ T-shirt นะครับ คลิกที่ลิงก์ใต้ description เพื่อไปขอรับ e-book เล่มนี้กันได้นะครับ โดย e-book มันเป็น e-book สำหรับ T-shirt แต่ niche ต่างๆเนี่ยคุณสามารถมา adapt ใช้กับสินค้าหลากหลายประเภทในธุรกิจ POD ได้เลยเช่นกันนะครับ อันนี้ให้แบบฟรีๆเลยนะครับสิ่งที่อยากจะแนะนำข้อถัดไปนะครับก็คือคุณควรเลือกผู้ให้บริการ POD ที่มีคุณภาพและน่าเชื่อถือนะครับถ้าคุณไปเลือกใช้ผู้ให้บริการที่มีราคาถูกและเป็นเจ้าใหม่แบบนั้นเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับคุณภาพการผลิตสินค้า หรือว่าปัญหาในการจัดส่งล่าช้าได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำว่าให้คุณเลือกผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม POD ที่มีคุณภาพและน่าเชื่อถือนะครับข้อแนะนำถัดมานะครับมันก็คือการตลาดนะครับการตลาดมันมีอยู่2แบบนะครับแบบที่เรารู้จักกันนะครับก็คือแบบออร์แกนิกหรือการใช้ SEO การใช้ keyword ต่างๆในสินค้าให้ลูกค้า search แล้วมาเจอเราในแพลตฟอร์มนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือ paid ad มันก็คือการจ่าย ad จ่ายเงินค่าโฆษณาให้แพลตฟอร์มนั่นเองนะครับซึ่งใน Etsy ก็จะเรียกว่า Etsy Ad นะครับซึ่งนี่แหละครับมันก็จะมีอยู่2ทางนะครับก็ถ้าส่วนตัวผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับให้คุณศึกษาเกี่ยวกับการทำ SEO การโฟกัส keyword ต่างๆในการอัปโหลดสินค้าใน Etsy นะครับซึ่งถ้าใครที่ไม่มีความรู้เรื่อง SEO เกี่ยวกับการอัปโหลดสินค้าใน Etsy เลยนะครับผมแนะนำว่าให้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ผมอธิบายเกี่ยวกับเคล็ดลับการทำ SEO บน Etsy ไว้แบบละเอียดยิบเลยนะครับสามารถคลิกไปดูที่คลิปวิดีโอที่โชว์อยู่ได้เลยนะครับการทำ SEO นะครับมันจะทำให้สินค้าของคุณเนี่ยขึ้นมาโชว์ในหน้าแรกของลูกค้ามากขึ้นนะครับเวลาลูกค้า search keyword ต่างๆเข้าไปเนี่ยถ้าคุณใส่ keyword ที่ดีทำ SEO ที่ดีนะครับพอลูกค้าเห็นสินค้าแล้วเนี่ยครับก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะคลิกเข้าไปดูและคลิกเข้าไปซื้อนะครับสำหรับคนที่ไม่ทำ SEO เลยนะครับคือคุณแทบจะไม่มีโอกาสเลยเพราะลูกค้าไม่เห็นสินค้าของคุณครับลูกค้า search อะไรมาก็ไม่เจอสินค้าคุณแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะขายได้ถูกไหมล่ะครับเพราะฉะนั้น SEO เนี่ยสำคัญมากๆนะครับเป็นการทำการตลาดแบบฟรีแบบออร์แกนิกที่คุณสามารถทำได้ทุกคนนะครับศึกษาให้ดีและจะทำให้สินค้าของคุณเนี่ยมีโอกาสขายได้มากขึ้นนะครับข้อสุดท้ายเลยนะครับที่อยากจะแนะนำทุกคนไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่ก็แล้วแต่นะครับนั่นก็คือเราควรที่จะวิเคราะห์ติดตามและปรับปรุงแก้ไข การออกแบบดีไซน์ของคุณอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ขออะไรมากครับผมขอแค่ทุกคนเนี่ยพัฒนาตัวเองพัฒนาฝีมือของตัวเองให้มันดีขึ้นนะครับเป็นตัวเองที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยวันละ 1% ก็พอนะครับใน1ปีนะครับถ้าคุณพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นวันละ 1% เนี่ยปีนึงเนี่ยคุณพัฒนาตัวเองตั้ง 365% เลยนะครับหรือก็คือคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น3เท่าเลยนะครับหลักการนี้นะครับสามารถใช้ได้กับทุกๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ของคุณการทำงานการฝึกภาษาการอะไรก็แล้วแต่นะครับให้มันพัฒนาเพิ่มขึ้นวันละ 1% ก็เพียงพอแล้วนะครับถ้าคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะครับพัฒนาตัวเองวันละ 1% 1 ปีเนี่ยคุณจะเป็นคนที่โคตรเก่งเลยและถ้าคุณโคตรเก่งอยู่แล้วพัฒนาตัวเอง1ปีนะครับคุณก็จะเป็นคนที่โคตรของโคตรของโคตรของโคตรเก่งไปเลยนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าคุณจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับธุรกิจแบบ POD นะครับและผมหวังว่าตอนนี้คุณจะสามารถตอบตัวเองได้แล้วนะครับว่าธุรกิจแบบ POD เนี่ยยังน่าทำอยู่ไหมในปี2024 นี้นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปมาจนจบมาจนถึงตอนนี้สุดท้ายก่อนจากกันนะครับถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบเองทุกคอมเมนต์เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครเห็นว่าธุรกิจแบบ POD เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆนะครับอยากจะเริ่มต้นเปิดร้านขายสินค้าในธุรกิจ POD จริงๆในตลาด Etsy ที่มีลูกค้า500ล้านคนนะครับสามารถดูคลิปวิดีโอถัดไปได้เลยนะครับเป็นคลิปวิดีโอสอนการเปิดร้านบนแพลตฟอร์ม Etsy ที่มีลูกค้า500ล้านคนต่อเดือนนะครับดูคลิปวิดีโอและทำตามไปได้เลยครับผม